เสื้อสกรีนตัวแรกของโลกหน้าตาเป็นแบบไหนและเขาสกรีนลายอะไรลงไปในเสื้อนะครับ มีบันทึกไว้ว่าผู้ที่มีเสื้อสกรีนตัวแรกของโลกก็คือผู้สมัครโทมัส อิลิเวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1948 โดยคำที่สกรีนลงไปบนเสื้อยืดตัวนั้นก็คือ There is for the way นะครับ โดยสกรีนเป็นสีขาวดำลงบนเสื้อยืดสีขาว และมีผู้ชายปรากฏอยู่บนเสื้อนั่นเองนะครับ แต่ในปัจจุบันเสื้อยืดมักสกรีนข้อความและลวดลายต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับความเชื่อรสนิยมของผู้สวมใส่ เช่นเสื้อยืดวงดนตรีต่างๆ และเนื่องจากราคาถูกและสามารถทำได้ง่าย จึงมักนะทำเป็นที่ของที่ระลึกของแจกของแถมของขวัญ และเป็นที่ประชาสัมพันธ์ที่โฆษณานั่นเองนะครับ เสื้อยืดมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบลายลวดลายต่างๆ เช่นลายการ์ตูนลายดอกไม้ลายรูปดารา ลายธรรมชาติและอื่นๆอีกมากมาย และเป็นที่นิยมในทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยไหนๆก็สวมใส่ได้ เพราะเสื้อยืดจะมีราคาถูกไม่แพงมากนัก สามารถหาสวมใส่ได้ง่ายโดยทั่วไปเลยนะครับ